อ่าเราจะมาหาปลานะคะ ไปปล่อยนะคะ กวิน กวินมาตลาดห้วยขวางมือมือมือไม่จับเดินไปก่อน ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้นี่ปลาปลาปลาดุกปลา
ปลาอะไร
อะไร ฮะ งู ไม่ใช่ อันนี้ปลาไหล
ปลาไหล
อะไรนะ ปูเอาหนีบมือนะ ปูหนีบมือเลยนะ
กลัวไหมกลัวไหม
มันบอกงูงู
กลัวเปล่า
กลัวไหมครับ
ตัวอะไร ตัวอะไรลูก
งู ปลาไหลปลาไหล
ปูคุณมีเห็นปูเปล่า ปูไหมถือไปข้างเร็ว
ไป ไป เอาไปขึ้นรถ ไป เอามา มาถือให้
เร็ว ค้างไว้ยัง เดี๋ยวมาม่าถามเอ๊ะ
ไปไหนกวินไปไหนเนี่ย
ปลาอะไรนะ
ไปหี
ฮะ
ไปไหนปล่อยปลาที่
ไปนะ
เร็วๆไปไหน ปล่อยปลาเร็ว
ไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
มีเรื่อง
ปล่อยปลา
ปลาอะไร
ห้าง
ฮะ
ห้าง
ปลาอะไร
ปลาอยู่ในห้างไง
นี่กำลังจะไปวัดนะ
ว่าอยู่ไหนได้
ข้างหน้าเนี่ยจะถึงแล้วครับ แมวไม่กด
นั่งเฉยเฉย
จะถึงแล้ว
นะ
วัดแก้วฟ้าจุฬามณี
ดาอูหมูควายควา
นี่อยู่ใกล้ๆกับรัฐสภาเลย
ย วักควายไง
วันนี้วันพฤหัสก็ประชุมสมัย สร้างอะไรกัน
ถึงแล้ว โอ้
มานี่มันหมุนดี
มามีสั่งให้จบไม่ได้ กูไหนสั่งเลย
เออเกาะดีๆสิ
ปิ๊ก ฮับปิ๊ก
ไปปล่อยปลากัน
แล้วก็
โอ้ยเขาสร้างอะไรใหญ่โตนะเนี่ย
ปล่อยปลาอยู่ให้
นี่ดูแม่น้ำเจ้าพระยา
ให้ดูปัง มามีให้
ไปซื้อขนมปังปะหรือว่าให้ให้ปลาก่อน
ให้ปลาก่อนเลยเดี๋ยวไปซื้อขนมปัง
ไปปล่อยปลาก่อน แล้วค่อย ซื้อขนมปัง นี่นี่ตรงนี้เขามีสไลเดอร์ให้ปลา น้ำขึ้นสูงมากเลย ตอนแรกแบบว่าสไลเดอร์ยาวมาก อันนี้ น้ำขึ้นเยอะ
ดูดิ
ระวังนะมันเปียกนะ
ลื่น เออนกอะไร ขาเล็กนิดเดียว อุ้ยกระทิงดูที่มันมาเป็นฝูงเลยนะ
นกกระยา เอาแล้วมายืนเกาตูดอะไรตรงนี้
เฮ้ยล้วงอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยล้วงอะไร
ไอ้ เกาตูดทำไม
เอาดูดิดูดิ
เอ้ย
แยกกันไกลไปตัด
ไป วินมามานี่มามานี่มา
อะไรเลย
เออปลาลงสไลเดอร์
ปลาอะไรเดอร์ เนี่ยเนี่ยปลาอยู่เนี่ย ปลาตัวเล็กๆอยู่เนี่ย
ปลาตัวเล็กเหรอ
เนี่ย มันก็ขึ้นมาตามเนี่ย
เอาตัววีมาจับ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 ถุง
เร็วเร็วเร็วจับ ใส่หัว เอาเหยียบเหยียบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สไลเดอร์สไลเดอร์ปลาสไลเดอร์
ไปได้ไหม
ไปไปไป ไปเลย ใช่ ปลา
ไปยังไปยัง
ปลา ปลาปลาปลา
ปลา
ปลาไปยังปลาไปยัง
ซื้อขนมปัง
ซื้อขนมปัง ชอบนะ
เอาแบบนี้เหรอลูก เอาเป็นเม็ดเม็ดอาหารปลาไหม
อืม
เอาไหน
มันลื่นยากนะ
อ่ะเอาสองอย่างไป เอานู้นด้วยถุงนู้นถุงนึง โอเคยี่สิบบาทอ่ะหยอดเหรียญหยอดเหรียญ ยี่สิบ ปลาไปให้อาหารปลาไป
มามีถืออันนี้ไว้ก่อนนะ
เอาเดินขึ้นไปลูก
ไปเดินขึ้นไปลูก
มามีถืออันนี้
โอเคครับ
อันนี้อยากขึ้นแกะนะ
โอเค
อันนี้แกะอันนี้ก่อน
อืมสั่งด้วยโอ้ยแล้วนกมันจะมาแย่งอาหารปลาไหมเนี่ย
แย่ก็
ให้นกกินด้วย
ฮะ
ให้นกกินด้วย
น นกเต็มเลยอ่ะ
ให้นกด้วยนกก็หิวอ่ะ
โอ้ยนกมันตามกวินแล้วน่ะ
นี่
ไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นเลยอุ้ย
ไปแกะยังอ่ะ
งดให้อาหารนกพิราบระวังลื่นนะ
เขาไม่ให้อาหารนกสกปรก ให้ปลาอย่างเดียว
มาทางนี้ ระวังลื่นนะ
ติดแล้ว
โอ้ยน้ำขึ้นสูงอุ้ยอุ้ยลื่น
แล้วแอร์ ระวังลื่น
อ้ายลื่น
ระวังระวัง
โอ้ยลื่น โอ้ยพื้นเลอะเลยรองเท้า
มันไม่อยาก
นี่
ได้
<laughs> เลอะ โอ้ยนกตามมาแล้ว เอานกมาเต็มเลยไม่เอาไม่ให้อาหารนกให้ปลาครับอุ้ยน้ำขึ้นเอาเอาน้ำซัด
กวินมานี่
น้ำซัด
อุ้ย
โอ้ยนกเหยียบเท้า
เอาเร็วๆกวินเทไปเลยไป
เฮ้ย เอ้ย
นกมันก็จะกินไง
เอ้ย
เอากวินน้ำมาแล้ว
เอาน้ำท่วม
เปียก
ปัดโถ เอาเร็วๆโยนไป
เร็วๆสิเทลงไปเลยกวิน
อย่าถุงทิ้งนะฮะถุงห้ามทิ้งนะเออถุงเก็บมา
เอาระวังนก
ไปเร็ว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 เอาถุงมา
โอ้ยถึงถุงมา
เอ้ยไม่ให้นกเอ้ย
อยู่ตรงนี้นกกินเลยเด็ก ไปทางนู้นดีกว่าทางโน้นทางโน้น
ไปเร็วไปไป
ระวังลื่น
น้ำขึ้นมาเลยซัดรองเท้าอีก
เออ อยู่ตรงนี้
อ่าเอาเอาอีกถุงนึงให้อาหารเร็ว
กวิน เอาเอาหยิบมาลูก
โอ้โหข้างบนเต็มหัว
อะไร
<laughs> นี่อยู่ข้างบนนี่อีกเลยเนี่ย
เอาอยู่ไม่กี่หรือเปล่า ยายพา
ระวังลื่นไหนตรงตะไคร่อ่ะ โอ้ยน้ำเจ้าพระยาขึ้นสูงมาก สูงจริงจัง มาเห็นป้ายนี้ด้วยนะคะบอกว่าวัดแก้วฟ้าจุฬามณีเผาให้ฟรีกับศพยากไร้ศพยากไร้แล้วก็อนาถานะคะ โมทนาสาธุด้วยนะคะ ที่วัด
นกมันก็หิวไงถึงให้มันกิน
อะไรนะ
ปลาทางกวิน
ทำอะไรอ่ะ
ปลาทำกวิน
ทำอะไรลูก
ปลาทำอะไรหนู
ไม่ได้นะ
อ๋อเปียกขาเปียกรองเท้าใช่ไหมลูก
น้ำเปียกเลยปลาทำหนูแล้ว
แล้วกางเกงเปียกไหม
เปียก
เปียกเลย
เฮ้อ
โอ้โห
เออ
อ่ะไปไป
ไปไป ไปเช็ดให้มันใส่ใส่ไปก่อน เดี๋ยวไปเอากระดาษเช็ด
เลย
ดูน้ำลงก่อน
อ่าแล้วก็มาทำบุญลงศพต่อไปหยอดตู้ด้วย
อ่า หยอดกี่เหรียญหยอดกี่เหรียญใส่ไป หยอดไปเลย
หยอดใส่ตู้ครับ
เอากี่เหรียญ
วันนี้กวินพาทัวร์ใช่ไหม กวินพาทัวร์มาทำบุญใช่ไหมครับ
นี่นี่นี่โชว์ให้มันมีดูก่อนเร็ว
อ่าหยอด
ไปไปข้างในอีกมีเปล่า
ไป
ข้างในมีอีกไหม
อันนี้ก็ทำบุญลงศพนะคะ
ข้างในมีอีกหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเราเขียนชื่อแตะ ทำบุญกัน อืม เขียนชื่อกัน
มี
อืมไปมามามากับมามีนี่นี่มาช่วยกันติดตรงนี้ ติดที่โลงศพ อืม สาธุ สาธุ เมื่อกี้กวินสั่งอะไรครับ
ไก่
ไก่
ไก่มาแล้ว
นี่ไงไก่
ไก่ตัวเล็กอย่าอย่าเอากินได้อะ
ฮะ กินได้ อันนี้กินได้ไหมล่ะ อันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยนะ
ไม่ได้เหรอ เนี่ย
เฮ้ย มันร้องไม่ได้อ่ะเนี่ย กวินอยากเอาอะไรครับ ฮะ
เอาอะไรเร็วบอกมามีก่อน
เอาอะไร
ไก่
ไก่แบบไหนอ่ะ
กล้าง กล้างมันเยอะเลย
ไก่แบบไหนลูก เอาเอาตุยตุยตุยนี่นี่นี่ ไว้ เช็ดมือเช็ดมือ นี่ไงไก่มาแล้วกินไก่กับข้าวเหนียวเร็ว
กินกับข้าวเหนียวเร็ว
อะ
เอาอ้าปาก
<laughs> กินจริงเหรอ กินจริงเหร
ย่างอยู่เหร
อย่างอยู่ย่างอยู่ รอก่อนนะกวินรอก่อนนะ ไก่ย่างอยู่โอเค กินส้มตำก่อนได้ไหมล่ะเนี่ย เอานะ
อกล้างมันเยอะว่ะ กินแล้วกลัวติดคออีก